ผมขอแนะนำศูนย์การเรียนโครงการสายใยรัก แห่งครอบครัว มันเป็นสถานตั้งที่ของ ย่าโมของบ้านหนองเม็กที่สระน้ำ ที่นี้จะเป็นสระน้ำแห่งหนึ่งของบ้านหนองเม็กสระใหญ่ที่สุดในบัวใหญ่ของตำบล ด่านช้างอำเภอบัวใหญ่จังหวัดนครราชสีมา จะเป็นถังระบบน้ำกระจาย น้ำบ้านหนองเม็ก หมู่ 9 ตำบลด่านช้างอำเภอบัวใหญ่จังหวัดนครราชสีมา กรมทรัพยากรน้ำบึงประมาณพ.ศ. 2555 แหล่งน้ำหนองไฮของกรมทรัพยากรน้ำกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม อนุรักษ์ฟื้นฟูแหล่งน้ำสนับสนุนโดยโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริหนองไฮ ขนาดความจุวัน8
แสน
แม่นไหม
แมน
ความบรรจุ 809,264
ลูกบาศก์
ลูกบาศก์เมตร ก่อสร้างเสร็จเมื่อ 30 เมษายน 2556 รหัส
นม
นม 054358
กลม
กรมทรัพยากรน้ำกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม มอบอ่างเก็บน้ำแห่งนี้ให้ประชาชนตำบลด่านช้างเพื่อสาธารณะ
ประโยชน์
เพื่อประโยชน์และช่วย การบำรุงรักษา
แล้วก็เฮ็ดวิวรอบๆหมุน
ครับ ที่นี้คือสระน้ำ ใหญ่ที่สุดของบ้านหนองเม็กอยู่ทางทิศตะวันออก นี่คือที่ ปล่อยน้ำเวลาน้ำหลาก
หรือเวลาเกิดแรง
เวลา น้ำมากและ ฉุกเฉินเราต้องปล่อยน้ำออกทางเส้นทาง สะพานที่เขาทำไว้เพื่อปล่อยน้ำ และเวลาน้ำมาก ใครอยาก ดู มาชมได้นะครับที่บ้านหนองเม็กตำบลด่านช้างอำเภอบัวใหญ่จังหวัดนครราชสีมา อยู่ทางทิศตะวันออกของบ้านหนองเม็ก ครับ นี่คือสถานทางเข้าจากถนนทาง202เข้าไป สระน้ำ ที่ใหญ่ที่สุดของบ้านหนองเม็กตำบลด่านช้างอำเภอบัวใหญ่จังหวัดนครราชสีมา ทางเข้าติดกับปั๊มปตท.บัวใหญ่